มาแล้วค่ะ ของเล่นร้านร้อยเยนนะคะ รอบนี้ลูกเอาแบบนี้เพราะว่ารถได้ครบหมดแล้ว สนุกคุณแม่ซะสิ รอบนี้นะหัวปวดเลย รายละเอียดยิบย่อยเลยจ้า ประกอบกันยาวไปยาวไปจ้าโอเค เสร็จแล้
見て
ว โอ้โห
ほら。わあ、ほ
ว้าววัฟเฟิล
ら。
อุเรชิไทชิ
これあのこれ
ไอโอนาจ
ママは
ิ
一緒に。
ไออุเรชิกะ
うれしい。
ไทชิอุเรชิ มามาอาริกาโตะวะ
うれしい。守り方。